เทศบาลนครแม่สอดรับมอบสิ่งของจากแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลเขตเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนายสุวิทย์คามณีวงศ์นายไกรสอนกิจการนายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเลขานายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเดินทางมารับมอบสิ่งของบริจาคเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอุทกภัยในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายสมศักดิ์ค้าวีรัตน์ประธานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลนายชุมเอกอตันติกุลรองประธานนำคณะกรรมการให้การต้อนรับพร้อมร่วมมอบสิ่งของน้ำดื่มอาหารแห้งไว้สำหรับช่วยผู้ประสบเหตุอุทกภัยในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยทางนายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้เป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณแทนผู้ประสบเหตุอุทกภัยในเขตเทศบาลนครแม่สอดที่ได้ให้การสนับสนุนข้าวของเครื่องใช้จากผู้มีจิตอันเป็นกุศลในครั้งนี้
ในนามในนามของเทศบาลนครแม่สอดนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านประธาน แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลนะครับกับคณะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ เทศบาลนครแม่สอดด้วยดีมาตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ได้มอบถุงยังชีพนะครับถุงห้องน้ำนะครับ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบถุงนะครับซึ่งทางเทศบาลจะได้ดำเนินการเอาไปแจกจ่ายให้ประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วม ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรวมทั้ง บุคคลที่ ที่ ถูกกักตัว ที่เป็นผู้ป่วยโควิดด้วย นะครับต้องขอบพระคุณขอให้บุญกุศลครั้งนี้จง บันดาลให้ทุกท่านนะครับท่านประธานและครอบครัวและกรรมการทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบพระคุณครับผม
ก็ในนามมูลนิธิแม่สอดสามัคคีการกุศล ได้ทางท่านหัวหน้า บรรเทาสาธารณภัยแล้วก็รองผู้การจังหวัด และคณะ ก็ รู้สึกเป็นห่วงใย ชาวแม่สอดนะครับว่า ภาวะวิกฤตทุกวันนี้เราก็โดนหลายเรื่อง ทั้งโรคทั้งน้ำท่วม แล้วก็ จังหวัดพม่าที่ บ้านเมืองเขา ที่ยังไม่สงบแล้วก็ติดโรค หนักกว่าน้ำท่วม ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เทศบาล ทางเราเนี่ย ยินดีฮะ ถ้าเทศบาลมีอะไรก็ ก็ ช่วย ยินดีครับ เยอะนะ ครับ ครับ
โอ้ได้อยู่